คือใครๆก็เชื่อป้าว่าเวลาหมาเห่าหรือว่าหมาหอนเนี่ยหมาต้องเห็นอะไรหรือเห็นบางอย่างที่มนุษย์ไม่เห็น และนี่ก็คือเรื่องราวของน้องหมาคนหนึ่งค่ะทุกคนที่ตั้งแต่ย้ายบ้านเข้ามาอยู่บ้านหลังใหม่กับเจ้าของใหม่น้องก็เริ่มเห็นเรื่องราวแปลกๆเห็นสิ่งแปลกๆที่เจ้าของตัวเองเนี่ยไม่เห็นเห็นเงาดำบ้างแหละน้องลุกขึ้นมาเห่ามาหอนตอนกลางคืนบ้างแหละบางทีเวลาน้องทำตัวไม่น่ารักหลายๆทีเจ้านายก็รำคาญแต่จริงๆแล้วเจ้านายไม่รู้เลยมนุษย์ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่หมาเห็นน่ะหมาเห็นอะไรกับหนังผีมุมมองโคตรจะใหม่เป็นหนังผีมุมมองของน้องหมาเอาเป็นว่าพวกแกถ้าพวกแกไปดูเรื่องนี้แกจะกลับมามองน้องหมาน้องแมวที่บ้านเปลี่ยนไปเลยแกจะรักเขามากขึ้นเลยอย่างแรกแล้วก็อย่างที่สองแกอาจจะแบบรู้สึกเข้าใจในบาง moment บางอย่างเวลาน้องเขากำลังมองสนใจเสียงบางอย่างหรือเห็นบางอย่างที่เราไม่เห็นนะส่วนตัวน้องหมาเรื่องนี้เล่นดีมากคือมีออสการ์สำหรับสัตว์ไหมน้องเล่นดีเกินเชื่อเลยว่าเรื่องนี้จะตกได้ทั้งทาสแมวทาสหมาแล้วก็คอหนังผีมันบีบหัวใจคนที่แบบว่ารักน้องหมามากแต่ไม่ได้แบบหดหู่น่าเศร้านะมันระทึกมันน่าสนใจมันได้เห็นมุมมองใหม่ๆของน้องหมาหนังเก๋ตรงที่แบบเราแทบจะไม่เห็นหน้าคนในเรื่องนี้เลยเราจะได้โฟกัสน้องหมาเต็มๆว่าเขาคิดเขาสังเกตเขาเห็นอะไรอยู่เอาเป็นว่าถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อมะหมาเห็นผีเข้าแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะใครไปดูเรื่องนี้กันมาแล้วบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะ